ที่นี่ที่ไหนกองหลังแมนซิตี้สับแหลกลูกตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ของแมนยูเผยสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ได้ประตูก่อนพ่ายในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด มานูเอล อาคานจี กองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์ด้วยความหัวเสียหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดซึ่งออกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง ทำให้เรือใบสีฟ้ามี สามสิบเก้า คะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับ สอง นำหน้าปีศาจแดงอันดับ สาม ที่แข่ง สิบแปด นัดเท่ากันเหลือแค่ หนึ่ง แต้ม จังหวะปัญหาในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เมื่อมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าแมนยูที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าสปีดไปรับบอลจากการจ่ายของคาเซมิโร่ก่อนหยุดชะงักเล็กน้อยแล้วปล่อยให้บรูโน่เฟอร์นันเดสสอดเข้ามายิงผ่านมือเอแดสันเป็นประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งผู้ตัดสินก็ไม่จับล้ำหน้าแรดฟอร์ดและเป่าให้เป็นประตูกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงแซงชนะแมนซิตี้ในที่สุดทำให้อาคานจีซึ่งวิ่งตามแรดฟอร์ดในจังหวะดังกล่าวออกมาระบายหลังจบเกมว่าประตูแรกของแมนยูถือเป็นเรื่องตลกที่ปล่อยให้เป็นประตูเนื่องจากแรดฟอร์ดล้ำหน้าอย่างเห็นได้ชัดผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้สัมผัสบอลแต่เขาวิ่งไปประมาณ สามสิบ เมตรเพื่อไล่ตามบอลแต่แล้วเขาก็หยุดเพราะบรูโน่ตามเข้ามาจากด้านหลังจังหวะนี้ผู้ตัดสินต้องดูสถานการณ์เป็นอย่างน้อยแต่อาจเป็นเพราะว่าความกดดันในสนามทำให้เขาตัดสินใจปล่อยมันไป